อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์คือผมกับทีมงานนะฮะได้มีโอกาสมามาแถวนี้นะฮะมาแถวเอ่อบ้านกับป้าเมดงเลยเอ้ยกับป้าเจเกบ้านเจเก
Ah, baca kan.
บ้านเจเกตำบลแม่ดงอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะฮะก็เลยมาเยี่ยมบ้านปะดอนะฮะปะดอเนี่ยคือเราได้รับการประสานช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างห้องน้ำทำระบบไฟนะและก็ทำพื้นให้นะฮะก็วันนี้ก็apa
Ha. ครับ อ่า
boleh dahกี่เดือนแล้วนะ
Eh, saya tak ingat ah.
ประมาณเออtiga empat bulan dah dah
Ha, lebih dah.
อ่าประมาณ
Empat bulan dah.
อ่าประมาณสี่เดือนที่แล้วที่เรามามาช่วยนะฮะตอนนี้ก็ก็มามาสอบถามข่าวคราวว่าเป็นยังไงบ้างก็การสบายดีเลย
Hmm.
Ada dah แถวอะไร dah
Hmm, baik dia. Ha, sihat molek.
อามิละก็อามิละคือปะ
Langsung ah, muju, muju.
เอาเยอะอัลฮัมดุลิลละ
Ha, alhamdulillah.
คือปะดอเองอ่ะคือแกไม่หยุดไม่หยุดนิ่งก็คือแกก็พัฒนาต่อไปลำพังอาชีพที่แกรับตัดยางต่างๆก็คือแกก็แกก็สามารถจะช่วยเหลือก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของของครอบครัวได้นะฮะแต่แกก็ยังไม่ละความพยายามนะแกก็ซื้อวัสดุของแกเองนะฮะวัสดุซื้อทรายซื้ออะไรต่างๆแกก็จะมาพัฒนาต่อเติมบ้านของแกนะฮะเพื่อให้มันอยู่ได้สบายขึ้นและนี่คือคือเป็นความเอ่อเราก็ชมนะฮะแล้วก็ภูมิใจในตัวพระดอและครอบครัวที่เขาเนี่ยคือพยายามนะพยายามพัฒนาต่อไปก็ละapa
Ha. Ha.
dah insyaallah kita insyaallah kita ก็
Ha, insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Ha.
apa doa dah doa doa sama mana tu
Ha, insyaAllah. Ha, ha.
kita luai-luai tak mari ah mari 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 ziarah mari apa dah ah
Ha, mari ha, ziarah-ziarah. Ha.
Zero lah deh, tak apa, alhamdulillah.
ha ya ya apa terima kasih dah ya.
Ya.
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ขอเอ่อขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดุอาทรงตอบแทนพวกเราทุกคนฮะที่ช่วยเหลือครอบครัวปะดอได้ก็ทรงให้เอ่ออัลลอฮฺคุ้มครองครอบครัวปะดอให้ให้ให้รอดพ้นจากบททดสอบต่างๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอจบไว้เพียงแค่นี้